สวัสดีทุกคน Kook on Tour กลับมาแล้วครับ วันนี้เราก็จะพาไปร้านเบียร์ร้านหนึ่งครับ ชื่อว่าร้าน Underdog เป็นเบียร์แบบ self-service ตัวเองครับผมจะเป็นไงไป เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ อยู่แถว สมุทรปราการนะครับสำหรับร้านนี้ที่จอดรถของร้านนี้ครับจะอยู่ชั้น 2 ครับบอกเจ้าหน้าที่ด้านล่างว่ามาร้าน Underdog ครับเดี๋ยวเขา ชี้ขึ้นไปด้านบนครับให้ไปจอดรถด้านบนนั่นเอง จอดรถเสร็จเราก็เข้าไปในร้านเลยครับแล้วร้านก็จะเป็นบรรยากาศนั่ง ชิลๆครับเบียร์คราฟต์สบายๆแต่ตอนนี้คนยังไม่เยอะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดร้านมาประมาณ 17 นาฬิกาครับผมดึกๆนู่นแหละครับ คนถึงจะมากันเยอะ
เออเป็นไงครับ
ที่นั่งก่อนเลยนะครับผม
ฮะ
อย่างแรกคือเลือกที่นั่งก่อนแล้วเดี๋ยวผมเปิดบัตรให้ตามโต๊ะที่นั่งนะครับ
ครับอ๋อ
เราจะเปิดบัตรตามหมายเลขโต๊ะที่นั่ง
อ๋อโอเคโอเค
เป็นบัตรทานเบียร์นะโอเคที่เราเปิดบัตรทานเบียร์ครับ
ครับ
แล้วถ้าไม่ทานเบียร์ทานแต่กลับได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
แล้วบัตร
ถ้าหากว่าใช้งานถ้าบัตรไม่ได้ใช้งานเราก็จะไม่ได้คิดตังค์อะไร
อ่า อ๋อ
แล้วก็ถ้าใช้งานไปเท่าไหร่คิดเงินตามทีที่ใช้ไป อ๋อ เบียร์เราจะคิดเป็นมิลลิลิตรครับผม
อ่าฮะ
กดออกมาเท่าไหร่จ่ายเท่านั้น
ครับ
ผมกด5 บาท10 บาทก็ได้ครับ
อ๋อถ้าจะชิมก็ได้ฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ชิมก่อนเออ
ชิมทีละ5 บาท10 บาทก็ได้แล้วแต่ลูกค้าได้เลย
คิดตามบัตรที่เราถืออยู่
อ๋อ
ใช่ครับตอนกดมันจะมีมูลค่าบอกอยู่ว่าเรากดไปเท่าไหร่แล้วพอดึงบัตรออกปุ๊บมันจะบอกว่าเราใช้ยอดเงินไปเท่าไหร่ครับ
โอเคโอเค เรามาลองนะครับเรามีได้รับบัตรมาแล้วครับเราก็จะไปกดเบียร์ตามที่เราต้องการไปกด
วิธีการใช้งานก็ มีบัตรใบนี้เนาะ
ครับ
ครับวิธีการใช้งานมี3ขั้นตอนก็คือ เสียบบัตร เลือกแก้ว
อ่าฮะ เรือแก้ว
แล้วก็ยกแถบได้เลย
อ๋อ
เสียบบัตรเลือกแก้วแล้วยกแถบนะครับวิธีการใช้งานเราจะมีแค่นี้เราดูตัวเลขตรงหน้าจอครับในหน้าจอเรานะครับมันจะมีตัวเลขบอกอยู่5 6 7 8เห็นไหมครับ
ครับ
หากลูกค้าเสียบบัตรเข้าไปแล้วตัวเลขมันอยู่ตรงมุมนี้นะ ตรงมุมนี้จะมีตัวเลขบอกอยู่ครับ บรรทัดแรกตรงนี้จะบอกชื่อโรงเบียร์ที่ผลิตเบียร์ตัวนั้น
อ่า
ครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นชื่อเบียร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับตัวเลขนี้นะจะเป็นสไตล์เบียร์ IPA wheat beer Weizen หรือว่าจะเป็น American wheat อะไรพวกนี้มันจะเขียนอยู่ตรงที่เป็นตัวเล็กๆตรงนี้นะ
อ่า
แล้วก็ ABV คือแอลกอฮอล์เปอร์เซ็นต์ส่วน IBU คือค่าความขม ครับผมอยากได้ขมมากก็จะมีตัวเลขที่สูงขึ้น
ครับ
นะครับตัวไหนเป็นศูนย์ก็ส่วนมากจะเป็นไซเดอร์ผลไม้ แล้วก็เป็นเบียร์ผลไม้ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
เฮ้ยตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอะไรด้วยเหรอ
ตอนนี้ เออมีโปรโมชั่นอะไรไหม
วันนี้โปรโมชั่นตัวนี้เป็นโปรโมชั่นสะสมแต้มครับ
อ๋อ
ทานครบทุก500 บาทเราจะได้รับ1แต้มครบ 10แต้มสามารถนำมาแลก
ครับ
ซี่โครงหมูรมควันได้1จานครับ
เอ้ารวมๆมันกินไว้ทีเดียว
อยากทานตัวไหนลองชิมดูได้นะครับมีอะไรแนะนำ
ลอง ลองชิมก่อนดีกว่า
ครับถ้านั้นครับ
ตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับ
ของประเทศอะไรอ๋อของ
อันนี้ใช้ hop Nelson ของนิวซีแลนด์
ของนิวซีแลนด์
ครับ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งเป็น NEIPA ตัวนี้นะครับ NEIPA ตัวนี้ ตัวนี้จะใช้ Citra Mosaic Galaxy 3ตัวตัวนี้จะเป็นสไตล์นิวซีแลนด์
มีอะไรที่แอลหนักๆมั่งไหมครับ
แอลเยอะสุดเท่าไหร่แอลกอฮอล์เยอะสุดเท่าไหร่
แอลกอฮอล์เยอะสุดนะตอนนี้ได้ประมาณ 6.5
6.5อ๋อตัวนี้ 6.5
ส่วนมากร้านเราจะไม่ทำเกินนั้น
อ๋อ
นอกจากเดือนหน้าที่จะมี Double IPA ออกมาแค่ตัวเดียว
มี
เลือกแก้วเลย นิดเลยใส่นิดเลย
เลือกเลยไอโนทั้งหลาย
มันต้องแบบ ค่อยๆกินเนี่ย
เลือกตามความชอบ
ไอ้น้ำที่เราล้างนี่เป็นน้ำกินมาครับ
เป็นน้ำ OR
น้ำ OR เลยครับ
ไม่เปิดเลย
ไม่ลองเบอร์ 4นะ เป็นเบียร์ช็อกโกแลต
เฮ้ยกี่บาทกี่บาทกี่บาท
ครับเมื่อกี้ใช้ไปเท่าไหร่เลยนะจ๊ะ26 บาท
26 บาทเรียบร้อย
แก้วนี้26 บาทนะจ๊ะ จิ้มละตัวนี้เข้มไป
ชอบไหมครับ
ก็ จัด
ล้างแก้วด้วย
เดี๋ยว เราเข้าไปดูโรงเบียร์หน่อยนะ มันก็ออกมาจากนี่ใช่ไหมครับที่เบียร์ที่ผมกินกันเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มาจากในนี้นะครับเข้าไปดูด้านในได้เลย
อ๋อ
อันนี้เป็นตู้หมักเบียร์ครับ
ตู้หมักเบียร์ใช่ไหมพี่
เบียร์เสร็จแล้วเราก็มาเทหมักไว้ในนี้
อ๋อ
ที่ก็ค่อยขายใส่เก็บเอาไปขายข้างนอก
แล้วก็ตามหมายเลขที่อยู่ในนี้พี่
ใช่ไม่ตามครับไม่ตามนี่
ไม่ตาม
หมายเลขที่เราต้มเฉยๆ
อ๋อ
number ตามที่เราต้มไป
มีตำรวจมาตรวจบ่อยไหมพี่
ตรวจครับต้องตรวจทุกเก็บทุกถัง
อ๋อ
ต้องตรวจทุกถังอยู่แล้วครับก่อนที่จะทำการเปิด
ครับ อ๋อ นี่เป็นที่หมักเบียร์นะจ๊ะ
ต้องทำขออนุญาตแล้วก็เสียภาษีถูกต้องทุกอย่างนี่เป็นถังต้มครับ
ครับ ถังต้มไหมพี่
ถังต้มเบียร์เดี๋ยวไว้ต้มครับ
ผมก็ไม่รู้วิธีทำเขาเลยหรอกเห็นแต่เห็นวิธีทำก็ยากเอาเรื่องอยู่นะ
ทุกอย่างมันก็จะ
หลายอย่างต้องสะอาดอะไรอย่างเงี้ยพี่
ใช่ครับต้องสะอาดแล้วก็ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อที่ถูกต้องด้วย
ใช้ hop ใช้ herb อะไรเห็นแล้วปวดหัวมาซื้อกินดีกว่าว่ะ
ขั้นตอนการผลิตมันไม่ได้ยุ่งยากมากแต่ว่าเราก็ทำได้
อ๋อโอเคนี่ครับ ประมาณนี้นะจ๊ะ กับแก้มเราสั่งมาแล้วครับ เบอร์เกอร์มาแล้ว โอ้โหเบอร์เกอร์ครับ
มาชิมด้วยกันมามามา
นี่ เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเลย
จะล้มแล้วเหรอ
โอ้โหเบอร์เริ่มมาก
เรียกคอมเมนต์อะ
เลยทำไมเอาจิม มาตรงนี้ดิตรงกลางดิเพื่อนแดกด้วย
กินเบียร์ต้องกินกับของพวกแฮมเบอร์เกอร์วะ
ใครบอกคุณ
ผมบอกคุณเนี่ย
เหรอ
นี่กัน
กินไปสี่อย่างหมดไป200แล้วเนี่ย
600ตอนนี้เหลือ400แล้วตอนนี้ อ๋อเด็กน้อยมากินแฮมเบอร์เกอร์ครับชิมครับเนี่ยเบอร์เกอร์พี่ แกงครับ แกงจะชิมแฮมเบอร์เกอร์แล้วพี่แกงเรา
โอ้เนื้อเขาแบบนิ่มมากเลยว่ะ
เนื้อแบบยังไงครับเนื้อเป็นยังไงครับพี่
เนื้อเขานิ่มมาก
เนื้อเขานิ่มมากไหนครับ เป็นไงครับ
เป็นร้านที่สนุกดีครับ เราอยากกินเท่าไหร่เราก็กดเท่านั้น แล้วก็มีเบียร์ให้เราเลือกตามใจชอบ ใครสนใจก็อย่าลืมมาลองนะครับ ร้าน Under นะครับ อยู่ที่สมุทรปราการนั่นเองครับผม ที่ผมชอบร้านนี้ก็คือสามารถกดเบียร์เท่าไหร่ก็ได้ครับ สมมุติเราชอบเราก็กดมาก เรา อยากชิมเราก็กดน้อยๆเอามาชิมก่อน แล้วอีกอย่างมันก็โชว์ราคาขึ้นด้วยครับว่าเรากดไปกี่บาทแล้ว จะได้กินตามงบเราได้ครับ ข้อดีตรงนี้แหละครับผม ใครอยู่ใกล้ที่สมุทรปราการก็อย่าลืมแวะมาลองกันได้นะจ๊ะ
จากที่ลองไปครับ ลองหลายขนาดก็จ่ายไปเท่านี้นะครับ ได้เวลาจ่ายแล้ว
อันนี้เป็นค่าอาหารนะครับ